When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
พิจารณากราฟของสมการต่อไปนี้ว่าคู่ใดขนานกัน ความเป็นเส้นตรงนะคะ ในเส้นตรงของการพูดเส้นตรงในวิชาคณิตศาสตร์จะมีสองเงื่อนไขถ้ามีเส้นตรงสองเส้นเมื่อไหร่ จะพิจารณาแค่หนึ่งขนานกันถ้าไม่ขนานต้องตัด ถูกไหมคะที่นักเรียนเรียนมาถ้ามีสองเส้นใดๆที่เป็นเส้นตรง สิ่งที่สนใจในเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่หนึ่งความเป็นไปได้ที่สนใจก็คือหนึ่ง ขนานกัน สองไม่ขนานก็ต้องตัดกัน ถ้าไม่มีการขนานต้องเกิดตำแหน่งการตัดแน่นอน ลักษณะของกราฟเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเดียวกับเรขาแต่เผอิญมันเป็นลักษณะของเรขาวิเคราะห์นั่นคือมีตำแหน่งมีทิศทางมีที่ไปที่มา นั่นคือมีพิกัด มาบอกมากำกับ มันไม่ได้อยู่ลอยๆเหมือนเรขาปกติ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลามองก็จะพิจารณาอย่างนั้นเอาไปดูซิ ถามว่าคู่นี้ ขนานกันหรือไม่ดูที่อะไรคะ ดูที่ค่าของ a ในสมการ y เท่ากับ ถูกไหมคะดูที่ค่าของ a อยู่ในรูปสมการ y เท่ากับเพราะนั้นรูปนี้ จัดรูปมาแล้ว a เป็น2นี่คือ a 2นะคะ a ของเส้นที่2ทีนี้ไปดู a 1 a 1เป็น2ไหม a 1เป็น2ไหมคะ เป็นไหมคะ เป็นมีใครมองไม่เป็นว่ามันเป็นหรือไม่เป็น ตรงนี้ครู บวก y ทั้งสองข้างถูกไหมคะ ไหนเอาแนวความคิดมานิดนึงนะ สมการมันอยู่ในรูปแต่งตัวไม่ชัดเจนนักเรียนต้องแต่งตัวเป็นนั่นเอง ก็ใช้สมบัติเวลาแก้ปัญหาต้องใช้สมบัติทั้งนั้นแหละ นะคะ ตรงนี้ครูก็จะเป็นครูอยากได้ y เท่ากับถูกไหมคะเพราะฉะนั้นครูก็จะเป็น 2x ตรงนี้เป็นลบ y ครูก็บวก y ทั้งสองข้าง พอบวก y ทั้งสองข้างตรงนี้เป็น0ถูกไหมคะ ตรงนี้ก็บวก y มาอยู่นี่ ต่อไป1อยู่ด้านนี้ อยู่ทางขวาของเครื่องหมายเท่ากับครูก็ ลบ1ทั้งสองข้าง ตรงนี้ก็เป็น0ถูกไหมคะ แล้วครูก็สมมาตร y เท่ากับ 2x ลบด้วย1การสมมาตรของครูก็คือ a เท่ากับ b เปลี่ยนเป็น b เท่ากับ a คือซ้ายเท่ากับขวาขวาเท่ากับซ้าย นี่เป็นสมบัติการสมมาตรเพราะสมบัติสมมาตรเป็นเรื่องของการเท่ากันนะคะในสมบัติการเท่ากันก็จะมี1สมมาตรถ่ายทอด ใช่เปล่ามีสมมาตรมีถ่ายทอดแล้วก็มีสะท้อนสะท้อนไม่ค่อยได้ใช้ a เท่ากับ a แต่ส่วนใหญ่ที่เน้นจะมี3สมบัติในตรงนี้แล้วก็จะมีสมบัติที่ใช้มากที่สุดคือสมบัติการบวก ด้วยจำนวนเท่ากับสมบัติการคูณด้วยจำนวนเท่าการลบกับการหารเรารวมลงไปในบวกกับคูณแล้ว เพราะเรียนมาแล้วว่าการหารนิยามตามการคูณ ส่วนการลบนิยามตามการบวก เพราะฉะนั้นจะไปใช้สมบัติใช้อะไรทั้งหลายเนี่ย นักเรียนก็ต้องนิยามตามนั้นเพื่อใช้สมบัติได้ นะคะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ขนานกันไหม ขนาน ใครมองไม่เห็นก็จัดตัวนี้ซะ จัดเป็น y เท่ากับ 2x ลบ 1คู่นี้ก็จะเป็นขนานกัน ขนานนะคะ ครูจะขยายแค่นี้แหละนักเรียนเขียนเองตรงเนี้ย ตรงที่จุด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 อะ เส้นที่สองข้อที่สองขอโทษค่ะ ข้อที่สองมีคู่หนึ่งขนานกันไหม เพื่อนบอกคู่นี้ไม่ขนานแล้วคู่นี้ต้องตัดกัน เนื่องจากตัวนี้ y เท่ากับ4 y ลบ4เท่ากับ0นักเรียนเห็นเป็น y เท่ากับ4ถูกไหมคะ เส้นนี้ขนานแกน x เส้นนี้นะ แต่เส้นนี้ x ลบ y เท่ากับ2เพราะฉะนั้นเส้นนี้มีการทำมุมแน่นอนเพราะมี ตัวแปรทั้ง x ทั้ง y เพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่เกิดโอกาสขนานแน่ นั่นคือนักเรียนไม่ต้องไปนั่งเขียนกราฟทั้งหมดถ้าแค่ถามว่า จะขนานหรือไม่ขนานนักเรียนต้องวิเคราะห์ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ โอกาสคู่นี้ล่ะ ไม่ พอ2ได้3จะเห็นชัดขึ้น ถูกไหมคะเพราะตัวนี้อยู่ในรูป x เท่ากับ2ขนานแกน y ทางด้านบวก คู่นี้ล่ะ คู่นี้มีโอกาสไหม มีโอกาสไหมคะ อาจจะเพื่อนบอกอาจจะมีใครเห็นเลยไหมคะว่ามันจะขนานหรือไม่ขนาน มีใครมองเห็นได้เลยไหม โดยที่ ไม่ใช้คำว่าอาจจะ นักเรียนลองดูก็ได้นะคะแต่ครูก็อยากจะให้สังเกต ตรงนี้ทั้ง x และ y อยู่ข้างเดียวกัน คนละรูปเลย เพราะ 2x ลบ y ขอโทษค่ะ 2x บวก y อันนี้เป็น 2x ลบ y เมื่อจัดแล้วมีโอกาสที่จะออกมาเป็นเท่ากันไหม ลองจัดดูเพราะว่าหมดเวลา <laughs> ไปลองจัดเอาเองแล้วก็พิจารณาเองว่ามันขนานหรือไม่ขนาน นะคะ นักเรียนคะเวลาทำเนี่ยทำให้ต่อเนื่องเพื่อให้เห็นว่านักเรียนพิจารณาได้แล้ว เพราะข้อสังเกตแต่ละตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวสื่อบอกว่าอ๋อเห็นตรงนี้ไงเห็นตรงนี้ไงแล้วตัดสินใจเลย แต่ถ้ากลัวงงเขียนไว้ข้างหลังเลยเหตุผลอะไรที่นักเรียนคิดว่ามันไม่ขนาน ไว้ให้ตัวเองดูเอาละค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ